ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 26 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอ อยู่ต่อหรือกลับจีน สื่อดังเผยความคืบหน้าอนาคตของอิกาโร่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่อนาคตของโอเดียนอิกาโร่ถูกพูดถึงมามากมายโดยนะครับผมล่าสุดเนี่ยเดลิเมลสื่อชื่อก้องของอังกฤษระบุว่าเซี่ยงไฮ้กินแรงเซินหัว บอกปัดข้อเสนอจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากจะยืดสัญญายืมตัวอิกาโร่คนนี้ออกไป 3 เดือน โดยที่ผ่านมายังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องสัญญาแบบถาวรของทางอิกาเดียนเลย โดยเซี่ยงไฮ้กินแรงเซินหัวสโมสรในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกนะฮะปฏิเสธข้อเสนอจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของเวทีฟุตบอลอังกฤษ ที่จะขอยืดระยะสัญญายืมตัวของทางโอเดียนอิกาโร่กองหน้าชาวไนจีเรียคนนี้ออกไปอีก 3 เดือน ตามการเปิดเผยของทางเดลิเมลนะครับผมสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีนั่นเอง โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยืมตัวอิกาโร่คนนี้นะฮะมาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 โดยตัวสัญญาจะมีผลถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ซึ่งตอนแรกวันดังกล่าวนั้นถือว่ามันจบซีซั่น 2019-2020 ไปแล้ว แต่การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ศึกพรีเมียร์ลีกโดนพักตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำให้ศึกฟุตบอลนะครับผมยังแข่งขันไม่จบนะฮะแม้ว่าจะเลยเดือนพฤษภาคมไปแล้วก็ตาม โดยแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวมาว่าเซินหัวพร้อมขายขาดเขาถ้าได้ค่าตัวเกิน 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 800 ล้านบาทนะฮะ แต่ที่ผ่านมาทั้งสองทีมก็ยังไม่เคยมีการเจรจาเรื่องการย้ายทีมแบบถาวรเลย โดยที่แมนยูนั้นแค่ยื่นข้อเสนอขอยืดสัญญายืมตัวออกไปอีก 3 เดือนเท่านั้น เพราะอยากจะให้อิคาโร่คนนี้อยู่ช่วยทีมไปจนจบเดือนสิงหาคมนี้ และซึ่งเชื่อกันว่าซีซั่นนี้นะผมจะต้องจบลงนะฮะในช่วงนั้นพอดิบพอดี อย่างไรก็ตามเดลิเมลนะผมเผยมาว่าเซินหัวนั้นก็บอกปัดข้อเสนอดังกล่าวไปแล้ว โดยที่จริงแมนยูนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะหาข้อตกลงกับทางเซินหัวในช่วงโค้งสุดท้ายได้อยู่ แต่ถ้าทำไม่ได้นะฮะอิคาโร่คนนี้ก็จะเป็นต้องทำตามความต้องการของทางเซินหัว นั่นคือ การกลับไปร่วมทีมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มเตะฤดูกาล 2020 ที่มาถึงนี้เป็นแต่ว่างานนี้อนาคตของเจ๊ของเรานะครับผมก็ถึงทางแยกซะแล้วนะฮะ ต้องรอดูว่าจะไปทางไหนกันแน่นะผมต้องรอลุ้นกันต่อไปอนาคตของเขา เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผมอยากเป็นเหมือนเอฟราแบรนดอนดินเรียน โดยด้วยวัยเพียง 19 ปีแบรนดอนดินเรียนคนนี้สามารถก้าวมาติดทีมชุดใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างเต็มภาคภูมิใจ พร้อมกันนี้เขายังได้รับโอกาสในการลงสนาม และความไว้วางใจจากกุนซืออย่างโอเรกุนนาโซชานะฮะที่มองว่าเขาคืออนาคตนักเตะแบ็กซ้ายของทีม โดยช่วงนี้เราไปพูดคุยกันหน่อยกันดีกว่านะครับผมเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ที่เขาเล่นมาตั้งแต่ระดับเยาวชน รวมไปถึงเป้าหมายในอนาคตที่เขาวางเอาไว้อีกด้วย โดยเขาเป็นเด็กผีตั้งแต่เกิดเลยนะ ครอบครัวภูมิใจในตัวเขามากนะฮะ แน่นอนว่าครอบครัวผมเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การที่ผมได้เข้ามาเล่นกับทีมนั้นจะเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับพวกเขา ตั้งแต่จำความได้ผมก็เป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เป็นแบบนี้เสมอมา คุณไม่รู้หรอกนะว่าสโมสรยิ่งใหญ่ขนาดไหน กระทั่งคุณได้เดินทางไปต่างประเทศกับทีมของคุณ คุณจะเห็นได้ว่าแฟนบอลพันธุ์แท้ของปีศาจแดงนั้นมีมากกว่าคนในประเทศอังกฤษเสียอีก ต่อมาจุดเริ่มต้นของลูกหนัง เริ่มมาจากลูกพี่ลูกน้องของผมเองนะฮะที่เป็นคนแนะนำทุกอย่าง เขาบ้าบอลมากเลยนะ ย้อนกลับไปเวลานั้น ผมไม่ได้ให้ความสนใจอยากจะเล่นฟุตบอลสักเท่าไหร่นัก ตอนนั้นผมอายุประมาณ 6 ขวบเอง เขาเป็นคนชักชวนผมมาเล่นฟุตบอล แถวบ้านของผมก็มีสนามบอลด้วย ไปสนามแบบพื้นคอนกรีต เราไปเล่นที่นั่นกัน และเขาก็เป็นคนสอนเล่นฟุตบอลกับผม การก้าวจากระดับเยาวชนขึ้นมา ก่อนที่ผมจะเปิดตัวในฐานะการเล่นกับทีมชุดU23 ผมคิดว่านะฮะตัวเองสามารถสร้างผลงานได้ดี ผมมองว่าหากผมเล่นได้ดีในระดับที่เยาวชน ผมน่าจะมีโอกาสลงสนามในรายการเล็กๆของอย่างศึกลีกคัพอาจจะบอกได้ว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นัก แต่ผมเชื่อเสมอว่าตัวเองสามารถทำได้ โดยการฝึกซ้อมครั้งแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชุดใหญ่นั้น ตอนเช้าผมจะได้รับข้อความจากโค้ชมาว่าวันนี้มีโอกาสก้าวเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ จากนั้นผมก็เข้าโรงยิม และเห็นนักเตะทุกคนเมื่อผมก้าวขาลงจากพื้นหญ้า ผมย่อมอยากจะพิสูจน์ตัวเอง อย่าทำอะไรเหมือนเดิม เพราะอย่าลืมมาว่าเกมที่แล้วผมเพิ่งลงเล่นนั่นเป็นเพียงแค่เกมระดับเยาวชนเท่านั้น ดังนั้นผมต้องทำสุดความสามารถและก็สร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีม ประสบการณ์ครั้งแรกที่ปารีส ผมเพิ่งฝึกซ้อมในช่วงเช้าวันนั้น จากนั้นรายชื่อก็ออกมาสตาฟโค้ชก็บอกกับผมว่าจงเตรียมความพร้อมเอาไว้ ผมอาจจะติดทีมไปด้วยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบุกไปเยือนเปแอสเชในฤดูกาลที่ผ่านมา ตอนแรกผมคิดว่าตัวเองนั้นจะได้เดินทางไป และนั่งดูทีมลงเล่นบนอัฒจันทร์ซะอย่างนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อรายชื่อออกมา ผมกลับติดเป็นตัวสำรอง มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าภาคภูมิใจมากสำหรับผม การลงเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเหรอครั้งแรกของผม หลายคนอยากจะให้ผมบรรยายมันออกมา ผมอยากบอกมาว่าไม่มีคำไหนมาอธิบายความรู้สึกได้เลย ลงเล่นทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเป็นการเจอกับรอชเดลในศึกลีกคัพ มันบ้ามากเลยนะ คุณจะรับรู้ได้เมื่อเหตุการณ์นั้นมาถึงเท่านั้น จากนั้นผมก็แค่กลับบ้านรับประทานอาหาร หรือเล่นเกมก่อนตื่นเช้าไปซ้อมฟุตบอลแค่นั้นเอง เหตุการณ์สำคัญของผมนั่นเหรอ เห็นได้ชัดเลยนะว่าคือการพาทีมไต่อันดับที่สูงขึ้น นั่นเป็นเรื่องของการเล่นเป็นทีม ส่วนใหญ่ระดับส่วนตัวผมอยากจะยิงประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ผมมีความหมายต่อตัวผมมากเลย เรายังคงอยู่ในการแข่งขัน 3 รายการ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างมากเลยว่าเราจะสามารถคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้ รวมไปถึงเรามีโอกาสคว้าแชมป์ FA คัพและก็ยูโรป้าคัพเช่นเดียวกัน ส่วนบุคคลต้นแบบของผม ผมอยากจะเดินตามรอยปาทิชเอลรา เขาเป็นคนที่คอยนั่งลงและก็ให้คำแนะนำผมมากมาย อาทิความหมายของการเป็นนักเตะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้เป็นเวลา 15-20 ปี ขณะที่คนของสโมสรอย่างนิกกี้บัตที่รับหน้าที่ดูอะคาเดมี่เขาคอยให้คำแนะนำที่มีคุณค่าต่อคุณเหมือนกัน และสุดท้ายแล้วที่ผมอยากจะบอกก็คือถ่อมตนบนความเปลี่ยนแปลง อย่างที่ผมบอกไปมันบ้ามากเลยนะชีวิตของผมมันมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เมื่อก้าวมาเป็นนักเตะอาชีพแบบรวดเร็ว อย่างไรก็ตามทุกคนพยายามกระตุ้นเตือนผมมาว่า ผมยังคงเป็นคนเดิม ไม่ได้หมายความว่าผมต้องออกไปข้างนอก และทำอะไรที่มันแตกต่างออกไป สิ่งเหล่านั้นและคำสอนดีเหล่านั้นเกิดมาจากครอบครัวของผมและเพื่อนของผมเองครับ นี่นะฮะผมเป็นคำพูดของเจ้าหนูแบรนดอนดินเรียนนะฮะที่อยากจะเป็นเหมือนเอฟรานะผมในอนาคตของเขานะฮะผมโอ้โหถือว่างานนี้พ่อหนุ่มคนนี้มีใจรักในแมนยูสงสัยจะต้องอยู่กับแมนยูไปอีก15 ปีแน่นอนนะฮะผมว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูไม่อยู่ในหัวปีกดาวรุ่งชาเก้ขอมุ่งสมาธิช่วยทีมทำอันดับที่ดีที่สุดให้จงได้ โดยบราบี้มาตอนโดนะผมปีกอนาคตไกลของทางชาเก้04นะฮะ ได้บอกว่าตอนนี้ไม่ได้คิดเกี่ยวกับการกรณีที่มีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยพร้อมหวังว่าอยากจะทำให้ชาเก้นั้นมีอันดับที่ดีให้จงได้ โดยทางบราบี้มาตอนโดปีกดาวรุ่งของทางชาเก้04สโมสรดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้กล่าวมาว่าตอนนี้ตนสนใจเฉพาะเรื่องการช่วยต้นสังกัดเท่านั้นไม่ได้คิดเกี่ยวกับกรณีที่มีข่าวลือมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวเขาแต่อย่างใด โดยมาตันโดเล่นได้โดดเด่นพอตัวในซีซั่นนี้นะฮะจะทำให้ได้รับโอกาสการลงเล่นในลีกไปแล้วทั้งหมด 14 นัด และมันก็ทำให้มีข่าวลือตามมาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองเขาเป็นทางเลือกสำรองในกรณีที่ถอนตัวจากการราชดอนซันโชไปคนเก่งของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าแน่นอนว่ามันมีคนพูดถึงเรื่องแบบนั้นกันอยู่รวมถึงมีการสอบถามผมหลายเรื่องเลยนะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย ผมกำลังมีสมาธิอยู่กับการเล่นให้กับชาเก้ผมยังต้องทำเป้าหมายของตนเองกับชาเก้ให้ได้สำเร็จตอนนี้ผมมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องนั้นแล้วจากนั้นก็ค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไปแต่ตอนนี้ผมมีสมาธิอยู่กับชาเก้เท่านั้นก็หวังว่าผมจะได้ลงเล่นและช่วยให้ทีมมีอันดับที่ดีขึ้นได้นะแข้งวัย 19 ปีคนนี้นะผมได้กล่าวระบุปิดท้ายเป็นครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ยังไม่ได้สนใจข่าวลือนะฮะที่ว่ามีข่าวกับแมนยูมาก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนี้เองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าเจ้าหนูคนนี้อนาคตของเขาจะเป็นเช่นไรในเส้นทางของเขา เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ จูเว่ยื่น 30 ล้านยูโรแถมมิดฟิลด์ล่อทีมพรีเมียร์ลีกแรกแข้งเป้าหมายของแมนยู โดยมีรายงานข่าวมาว่าจูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะฮะเตรียมล่อใจสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยการเสนอเงินจำนวน 30 ล้านยูโรแถมด้วยกองกลางของทีมเพื่อแลกกับการได้ตัวแข้งเป้าหมายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมนั่นเอง โดยมีรายงานมาว่าจูเวนตุสหมายตาราอูล คิมิเนสในฐานะเป้าหมายในอุดมคติและก็เตรียมที่จะเสนออาเดียน ราบิโอตนะฮะให้กับวูฟแฮมตันเป็นการแลกเปลี่ยนทั้งนี้ดาวยิงของทัพหมาป่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาจนตกเป็นเป้าหมายของทีมยักษ์ใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่เจ้าตัวเองนะครับผมก็ต้องการย้ายไปค้าแข่งกับทีมใหญ่ๆเช่นกัน โดยดาวยิงชาวเม็กซิโกคนนี้ดูเหมือนจะยังคงรักษาทางเลือกของเขาเอาไว้ได้โดยที่จะไม่ปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาแต่อย่างใดก็ตามนะฮะยังมีความสนใจอย่างจริงจังจากทีมในลีกต่างๆของยุโรปหนึ่งในนั้นก็คือจูเวนตุส ที่ให้ความสนใจเจ้าตัวจนจะวางเอาไว้ในตัวแรกอันดับที่ 1 ของพวกเขาเพราะกอนซาโร อิกวาอินมีแนวโน้มจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ยักษ์ใหญ่แห่งอิตาลีก็เลยต้องมองหากองหน้าตัวกลางรายใหม่นะฮะและจากรายงานของโชโดฟิกาเช่นะครับคิมิเนสคนนี้ถูกระบุว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว โดยจูเวนตุสได้ติดตามความเคลื่อนไหวของนักเตะอย่างมาโร อิคาดีและก็อาคาดิอุส มิริกแต่เชื่อมาว่าพวกเขาสามารถได้ตัวคิมิเนสมาในราคาที่ถูกกว่าโดยจะหาทางลดราคาค่าตัวนักเตะ ด้วยการเพิ่มกองกลางอย่างบราบิโอนะฮะเอามาไว้ในข้อตกลงด้วยจากนั้นทัพม้าลายก็จะจ่ายให้วูฟแฮมตันจำนวนแค่ 30 ล้านยูโรเพื่อให้ได้ตัวดาวยิงวัย 29 ปีคนนี้มาร่วมทีมนั่นเอง ราบิโอคนนี้ย้ายไปยูเวนตุสแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะมาแบบจบไม่ค่อยสวยนักและแม้ว่าเขาจะปฏิเสธทีมที่สนใจในพรีเมียร์ลีกมาก่อนในตอนนั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสนใจล่าสุดจากอังกฤษเข้ามาอีกครั้งนะฮะเมื่อราบิโอคนนี้ตกเป็นข่าวมาว่าเป็นเป้าหมายของทางนิวคาสเซิลและก็อาร์เซนอลหลังจากได้ดาวเตะแดนน้ำหอมคนนี้รู้สึกผิดหวังกับสถานการณ์ของเขาในอิตาลี ในความเป็นจริงแล้วเขาก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนยูอยู่นะฮะและก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะถูกใช้แลกตัวโดยตรงกับปอลป๊อกบาที่ต้องการย้ายกลับไปยูเวนตุสอีกครั้งแต่ปีศาจแดงอาจจะพลาดหากการแลกตัวกับคิมิเนสเกิดขึ้นจริงๆนะผมเป็นว่างานนี้ต้องดูกันก่อนว่าใครจะได้ใครไปนะฮะก็ทางจูเวนตุสก็มีเป้าหมายจะเอาราบิโอตคนนี้ ไปแลกกับทางลาอูมคิมิเนสนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ทางแมนยูกับทางจูเว่ก็ได้คุยกันไว้เรื่องการแลกตัวเหมือนกันนะผมว่าจะเอาราบิโอตเนี่ยมาแลกกับป๊อกบาก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าใครนะผมจะแลกกันได้ก่อนกัน ต้องลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ